สวัสดีครับทุกคน <coughs> ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง อาร์ท G วันนี้เราอยู่กับการรีวิว Beast Buckle จากซีรีส์ มาสค์ไรเดอร์กีส นะครับผม โย้ อันนี้เป็น ดี เอ็กซ์ นะครับผม แล้วก็เป็น Buckle ของ Mask Rider Nago นั่นเอง ถ้าจับคู่กับ Nago จะแข็งแกร่งมากๆเลยนะครับนี่ เหมาะสม โอเค อันนี้จะพิเศษกว่า Buckle อันอื่นๆ ถ้าเป็นของแบบพวก Mask Rider ปกติ อันนี้จะสามารถเล่นเพลงได้นะครับผม ดูเลยสภาพก็จะเหมือนกับเปียโนนะครับ แล้วก็มีเหมือนสายขึ้นเสียง ตรงนี้ข้างหลังก็จะเป็นตามนี้เลยครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นที่ใส่ถ่านนะครับผม ถ่านกระดุมสองก้อน แล้วก็ข้างหน้าตรงนี้ก็จะเป็นตัวลำโพงนะครับผม ดูเลย เรามาดูว่ามันจะมีลูกเล่นอะไรบ้างกันดีกว่านะครับ เราลองหมุนอันนี้หนึ่งรอบดู นี่จะมีเสียงเหมือนเหมือนแผ่นดิส นี่ หมุนก็จะมีแค่แบบนี้นะครับ จากนั้นก็ลองกดตรงเปียโนดูครับผมมันก็จะมีอยู่สามเพลงนะครับผม ถึงอันนี้สามารถกดได้ทุกปุ่มเลยนะครับ แต่ว่าเพลงที่มันจะเล่นก็มีแค่สามเพลงนะครับผม คือเพลงที่ผมเปิดให้เมื่อกี้เลย แล้วเวลาจะหยุด เวลาจะหยุดเพลง เราก็กดแค่ตรงนี้มันก็จะเป็นการเหมือนการหยุดเพลงมั้งครับ ถ้าจำไม่ผิด แต่ผมเองก็ไม่รู้ว่ามันหยุดได้จริงหรือเปล่า หรือมันอาจจะมีเวลาหยุดของมันเองก็ได้ จากนั้นเรามาลอง โอเค โอเค เราก็ต้องมี Design Driver ก่อน จากนั้นก็เริ่มใส่ ไอ ดี Core กันเลย เปิดเครื่องก่อนสิโอเค วิธีการใส่ก็เหมือนกันนะครับผมโอเค แล้วก็จะได้ บีสมาแล้วนะครับผม จากนั้นเราลองเปลี่ยน เดี๋ยวนะ เราลองเปลี่ยนการใส่แบบให้มันเหมือนในอนิเมะดูนะครับ เอ้ย ในหนังดู โอเค เสียงก็จะดู มันจะดูเข้ากันอ่ะ มันมีสามเพลงสามารถปรับได้ให้มันดูสนุกขึ้น จากนั้นเรามาลอง Revolve On ครับย้ายพลังมา อืม อ๋อ ลืมกดท่าไม้ตายให้ดูตั้งเมื่อกี้นี่นะครับ เดี๋ยว มันจะมีท่าไม้ตายคือ Beat Strike ท่าไม้ตายคือ Beat Strike ถ้างั้นเรามาลองจับคู่กับ Boost Buckle กันเลยดีกว่าครับผม ถ้าจับคู่กับ Boost มันจะมีเสียงใหม่ปรากฏขึ้นนะครับทุกคน คอยดู อันนี้ก็จะเป็นมีเสียงเหมือน เบิ้ลรถละมั้งครับเนี่ย เสียงใหม่ ซึ่งเป็นเสียงที่ดู เรามาดู Boost Time กันเลยดีกว่า โอเค เรามาลองท่าไม้ตายแบบธรรมดากันดูครับผม โอเค อันนี้เรามาลองเล่นกับเสียงเพลงกันบ้างนะครับผม มันจะดูสนุกขึ้นมั้ง เวลาเปิดเพลงแล้วใช้ท่าไม้ตายหรืออะไรก็ตามครับ มันจะดูสนุกขึ้น ถ้าอย่างนั้นเรามาลองจับคู่กับ buckle อย่าง นั่นดีกว่า ดังนั้นเราก็ใส่ นี่เลย โอเค แล้วก็จะได้ร่าง มาสค์ไรเดอร์ กีส Fever Beast นะครับผม ร่างที่ จะพลังจะเอ่อ เพิ่มขึ้น จากนั้นเรามาลอง เราก็จะได้ท่าไม้ตายคือ Hyper Beat Mystery นะครับผม โอ้โห เท่นะเนี่ย
โอเคเค
โอเคครับทุกคนก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิว Beast Buckle จากซีรีส์ มาสค์ไรเดอร์ กีส นะ เอ่อ อันนี้ก็เป็นชิ้นที่ใกล้จะครบซีรีส์แล้วนะครับผม ผมจะเก็บอีกของไทคูนแล้วก็น่าจะรีวิวของ เก็บไทคูนแล้วก็เลเซอร์ให้ครบ แล้วจากนั้นค่อยมารีวิวอันสุดท้ายคือผมมีคลอสกีดแล้วนะครับ แต่ว่า จะว่ายังไงดีล่ะ ผมรอให้เอาไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึงร่างนี้ก็ให้มันหมดก่อนที่ผมอยากจะเก็บครับผม โอเค ผมก็แค่มาเล่าให้ฟังเฉยๆนะ ใครเข้ามาดูคลิปนี้แล้วช่วยช่วยฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อไป โอเค บ๊ายบายนะครับทุกคน